กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมวิวคูเกมเมอร์เอสทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงกิจกรรม แจ็คพอตเฟสติวัลพ่องอ่ะ ใช่เหรอครับ มีเพชรมีทอง ช่างเป็นอีเวนท์ที่บอกเลย สุดยอดมากครับ พ่องตายครับ อีเวนต์นี้เดี๋ยวดูได้มีอะไรบ้าง คือเติมเหรอใครมันจะมานั่งเติม ก็นะครับวันนี้ ผมก็มารีวิวอีเวนต์นี้หน่อยนะครับก็ไม่ได้อะไรมากเพราะผมเช็คแล้วอีเวนต์มันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ครับ ก็เนี่ยครับเติมไข่จะนั่งเติม ต่อให้เติมก็น้อย ก็ตอบนะครับเดี๋ยวช้าหนึ่ง แพ็กเกจจะ อะไรเนี่ย กดถูกแล้วเดี๋ยวนะ ก็เนี่ยครับ <coughs> การ์ดผลไม้เขตร้อนเอ มีการ์ดมังคุดทุเรียนแก้วมังกรเงาะกล้วยหาได้จากอะไร รอนล็อกอินรอนล็อกอินรายวันรางวัลชนะแบบ victory แพ็กเกจจำกัดเวลาโปรโมชั่นเพชรแพ็กการ์ดพรีเมียมแพ็กการ์ด A ถึง S บวก การรวมการ์ดการสุ่มกัน รวมนี่จะบอกให้เอา B รวม B เหี้ยนะมึง ก็ผม เดี๋ยวผมดูการ์ดก่อนที่ได้มาเดี๋ยวนะ ผมได้มา3ใบแล้ว เดี๋ยววะ เนี่ยไอ้3อ่ะ4เนี่ยครับเป็นเงาะ3ทุเรียน1นะครับ แล้วก็ มีคนบอกผมว่า เสียงเบาไปนิดนึง กุญแจผมใช้หมดไปแล้ว นี่ครับอีเวนต์เล่นก็ถ้าชนะ triple ได้1ชนะลายได้1ชนะ tourism ได้มา1ซองนะครับ อีเวนต์เล่นก็ธรรมดาธรรมดามากด้วย <coughs> ไม่แพ็กพิเศษนะครับเนี่ยครับไปธนาคารมันไม่มีแพ็กพิเศษนะครับ เดี๋ยวนะมันจะมีเติมใช่ไหม อะไร เนี่ยครับมันจะไม่มีแพ็กพิเศษนะครับ แปลก คือมันไม่มันฉลาดครับมันไม่เอาแพ็กพิเศษมาให้เราหรอกครับ ถ้าแพ็กพิเศษเราก็มีโอกาสได้เยอะเลย ก็นะครับ อีเวนต์นี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วผมลองเปิดไปแล้ว ผม มีอยู่50เฟสติวัลว้าวเลยสัตว์ว้าวด้วยไม่ได้เลย10เพชรเหรอ ผมพูดจริงนะคุณจะไปหวังเลย 1,000 เพชร10 ล้านทองไม่ต้องหวังละ ประกัน 1,000 ทองโอกาสรับสุดยอดตัวละครโอ้ย ไอ้ 1,000 ทองนะ 10,000 ทองเดี๋ยวคุณดูนะ ทองขั้นต่ำจะเป็นยังไง เอาผมเล่นคันรัวๆเลย ผมมีการมาคุดโผล่ด้วย โอ้โหทำไมเมื่อกี้ผมเปิดได้ไม่ต่ำโอ้10เพชรคืนทุน โอ้ โอ้เพชรหมดนี่กุญแจผมก็หมดแล้วนะผมลองสุ่มดูก่อน นี่อะไรมันเด้งวะ เดี๋ยวนะครับเพื่อนผมส่งข้อความมาแป๊บนึงครับเดี๋ยว ผมลบก่อนแป๊บนึงขออภัยด้วยครับ โอ้ เดน่ามาทำ กระโปกแมวเลยครับ ช่วงนี้หยาบด้วยนะครับต้องขออภัยนะ หมั่นไส้ GM เกม โอ้โหได้กล้วย โอ้โห บ้าไอ้ คือเดี๋ยว <coughs> เรามาดูของรางวัลที่สามารถแลกได้ด้วยครับ ตอนนี้ครับ <coughs> กิจกรรมตัวละคร คุณมีมังคุดคุณต้องมีอย่างน้อย1แล้วก็กล้วย โอ้โห กล้วย3อ่ะแล้วคุณถึงจะได้แพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวก เหี้ย แล้วก็โอ้โห ผมหาก็อีก3อันไอ้2มันแรกนี่เหรอ ที่กำลังสุดฮิตผมไม่ค่อยมีจี้เท่าไหร่เลย โอ้โหไอ้งอนี่คุณต้อง มีโอกาสสุ่มอ่ะคือถ้าคุณเป็นมังคุดกับ <coughs> ทุเรียนเลยคุณโอกาสได้100กล้วย4นะฮะเอามาแลกทองได้50,000พ้องตาย ก็ครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ พวกคุณเก็บเพชรเก็บทองไว้เถอะครับเอาไว้เล่นอีเวนต์หน้าครับผมหมดเพชรกับ อีเวนต์รู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็นอีเวนต์อะไรวะ เดี๋ยวผมจะไปอ๋ออีเวนต์ นี่ครับอีเวนต์ ไอ อะไรวะพินัยกรรมใช่ไหมรู้สึกว่าจะชื่อพินัยกรรม ของมหาเศรษฐีนะครับพินัยกรรมของมหาเศรษฐีตอนนั้นผมหมดไป200เพชร โอ้ได้แต่อะไรมาก็ไม่รู้แล้วก็คือรู้สึกว่าวันนั้นจะได้มาอันนี้ครับแค่วงวน เอามาทำอะไร ก็เดี๋ยวผมว่างๆโอ้โหกล่อง ดองว่าทำไมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวว่างๆผมจะมา เล่นเอาฮาๆนะครับก็วันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอการแบบรีวิวเว้นนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้ ก็ผมบอกไปแล้วนะครับผมไม่แนะนำให้พี่ๆน้องๆเขาลงแบบอีเวนต์นี้เท่าไหร่นะครับเพราะอีเวนต์มันไม่ค่อยดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ผมไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่นะ เพราะเน็ตช้าแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะ นี่ครับ <coughs> ราคานะครับตรงคูปองเดี๋ยวผมจะมาบอก รหัสนะครับพี่ๆน้องๆหลายคนก็คงจะรู้แล้วล่ะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมมาบอกครับผมยังไม่ทำครับ ขอเวลาสักครู่นะครับเดี๋ยวผม ไปคลิปก่อนเลยก่อนนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเหมือนเดิมนะครับสวัสดี